ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมก็ สำเร็จลุล่วงเออยังไม่สำเร็จครับผมก็ลุล่วงไปอีกวันหนึ่งครับผมสำหรับ ชักร่อง ครับ วันนี้ก็ <coughs> ได้ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวยังไง น่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยแล้วล่ะครับผม เพราะว่า เท่าที่ดูแล้วก็ ใช้เวลานานพอสมควรอยู่ครับผม กว่ามันจะเสร็จหรืออะไรเงี้ยครับ เท่าที่ดูแล้วก็ เตรียมผังเตรียมลงกันละเดี๋ยวผมจะเอาท่อมาเดินแล้วก็ จะวางเป็นระบบน้ำ แล้วก็ เดี๋ยวจะขุดหลุมแล้วก็เตรียมปุ๋ยเตรียมอะไรมาใส่ ครับ เพราะว่า ตอนนี้น้ำมาแหละแต่ว่ายังปล่อยเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวต้องชักร่องให้เสร็จก่อน ครับถ้าชักร่องเสร็จก็เดี๋ยวจะ ได้น้ำพร้อมแล้วก็เนี่ยปลูกได้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นสองฝั่ง กำลังคิดอยู่ว่าข้างในนี้จะเอาแนวไหนดีเนี่ย <laughs> ครับเดี๋ยวทำไปก็คิดไป เพราะว่าพลิกแพงไป ละเล็กละน้อย เพราะว่า ดูแนวแล้วก็ <coughs> นู่นไกลอยู่เหมือนกันครับผม ทำไปวัน <coughs> ละนิดละหน่อย ครับ ก็เดี๋ยวถ้าพืชผลได้ผลผลิตยังไงก็จะจะดูกันอีกทีครับผม ถ้างามก็จะนั่น <coughs> เพราะว่าข้างในมันมีบ่อเล็กอยู่ก็เลยว่าจะเอ๊จะถมบ่อหรือจะเอาแนวร่อง ก็เลยคิดไปคิดมาว่าจะอาจจะปล่อยไว้บ่อเล็กก็อย่างนั้นแหละครับ ฝั่งนี้ก็อย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเท่าที่ดูก็ <coughs> น้ำตอนนี้น้ำมาก็สามารถเต็มเกือบเต็มนี้ได้นะ ประมาณสักเมตรกว่าๆได้อยู่เพราะถ้าปล่อยน้ำเข้ามาตอนนี้ ครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะมีปลา มีอะไรเนี่ยค่อยๆนั่นไปทำไป ทีละเล็กละน้อย ระบบน้ำน่าจะต้องสำคัญอยู่ เพราะว่า จะได้ ดูแลให้ทั่วถึง เพราะไม่งั้นมันจะไม่ไม่ทั่วถึง แล้วก็จะทำให้ พืชที่ปลูกก็จะมีปัญหาอีก ครับผม เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแนวเฉียงๆนิดนึง เพราะว่าตรงนั้นมันมีบ่ออยู่แล้ว ก็เลยเอ๊ะจะเอายังไงดี <laughs> ก็เลยเดี๋ยวให้มันเป็นรูปร่างอย่างนี้ไปก่อนครับผม เดี๋ยวเฉือนตรงไหนได้ก็จะลองดู เพราะว่าจะได้เป็นแนวร่อง <coughs> แหมดินใหม่ๆเงี้ยน่าเสียบมันกันนะเนี่ย <laughs> มันสำปะหลังมันเสียบ อ่า โตไวอยู่ครับผม ก็ ฝนก็ปล่อยๆลงมาแล้วตอนนี้ครับผม ก็เลยช่วงนี้ก็ คนเสียบมันก็ไปเสียบใครเสียบก็ไปเสียบ ผม <coughs> ก็เลยมา วิ่งดูสวนมั่งดู ต้นพันธุ์มันมั่ง ก็เลยยุ่งๆกันอยู่ครับผม ก็ยังไงฝากขอบคุณ <coughs> แฟนเพจทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามและก็รับชม ครับผมโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ